นะคะเมื่อ
ครับ
10 ปีที่ผ่านมา 26 ธันวาคม 2547 กับคุณผู้ชมคงจำกันได้กับเหตุการณ์ที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นสึนามินั่นเองนะคะที่สร้างความเสียหายให้กับทั้ง ประเทศของเราประชาชนของเราแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงอีกหลายประเทศในแถบนี้นะคะทะเลอันดามันซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องนั้นหรือว่าหลังจากเกิดเรื่องนั้นแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมในการระมัดระวังหรือว่าบอกสัญญาณอย่างไรกับประชาชนถึงความปลอดภัยหรือว่าสึนามิจะเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะเรามีจากรายงานของผู้สื่อข่าวอาชญากรรมของเราค่ะไปชมกันค่ะ
จากเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิในวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ที่สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้นกว่า 250,000 คน ส่วนที่ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตหลายพันคนเช่นกัน ความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมาจากการที่เราขาดความรู้และความเตรียมพร้อมในการรับมือ ในปีนี้จะครบรอบ 10 ปีเหตุการณ์สึนามิ ทางทีมข่าวได้เดินทางไปที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เพื่อชมการสาธิตและความพร้อมในการแจ้งเตือนระบบต่างๆ
ก็อันดับแรกนะคะก็จะมีข้อมูลเข้าอะค่ะ ถ้าเป็นข้อมูลแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีทั้งข้อมูลจากไทยแล้วก็จากต่างประเทศ ซึ่งได้ข้อมูลแล้วก็คือต้องมีข้อมูลยืนยันนะคะ อย่างน้อยต้อง2แหล่ง เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลกันว่าเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นจริงค่ะ หลังจากนั้นก็นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ค่ะ มาเข้าเกณฑ์พิจารณา พอได้ข้อมูลตรงนี้เราก็จะส่งข้อมูลไปยังพื้นที่เสี่ยงภัย จำลองสถานการณ์แผ่นดินไหวเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมปฏิบัติงาน
ได้รับข้อมูลแผ่นดินไหวจาก USGS เมื่อเวลา 11:30 น.เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.9 บริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียส่งข้อมูลให้ฝ่ายวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้รับข้อมูลแหล่งที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปสถานการณ์เบื้องต้นอยู่ในเกณฑ์เตือนภัยค่ะ
ทดสอบ 11 นาฬิกา 23 ธันวาคม 2517 เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในทะเล แจ้งให้ผู้ห้องทราบและมาปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์เตือนภัยโดยด่วน SMS 200 แล้วครับ
โทรแจ้งผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วครับ
มีโอกาสสูงมากที่จะเกิดสึนามิ ให้อพยพไปที่ปลอดภัยโดยเร็ว หากมีข้อมูลเพิ่มเติม สพช.จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไป แฟกซ์ส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อนุมัติเปิดสัญญาณหอเตือนภัยค่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้เกิดคลื่นสึนามิ ขอให้ออกจากชายหาดให้ไกลที่สุด ไปยังพื้นที่สูงโดยด่วน
ส่วนข้อปฏิบัติหากเกิดสึนามิ เมื่อสังเกตเห็นสัญญาณจากทะเล หรือได้รับสัญญาณแจ้งเตือนภัยควรปฏิบัติดังนี้ 1. วางแผนอพยพหาจุดปลอดภัย 2. เก็บของมีค่าและเอกสารไว้ในที่ปลอดภัย 3. คนที่อยู่ชายฝั่งให้อพยพหนีขึ้นที่สูง 4. ให้แล่นเรือออกห่างจากชายฝั่งเพื่อไปสู่น้ำลึกให้มากที่สุด 5. หนีภัยด้วยการเดินเท้าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด ด้านผู้อำนวยการกลุ่มงานเตือนภัยและเผยแพร่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวว่าในปัจจุบันประเทศไทยมีระบบที่มีประสิทธิภาพเพื่อเตรียมความพร้อมในการเตือนภัยสึนามิตลอด 24 ชั่วโมง
เมื่อก่อนหน้าที่จะเกิดสึนามิเมื่อตอนปี 47 นะครับ เราไม่เคยมีระบบนี้เลย ใน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พัฒนาระบบไปไกลมากนะครับจนกระทั่งว่าระบบเราเนี่ยเป็นระบบซึ่งเฉพาะเจาะจงนะครับไม่เหมือนระบบที่ไหน แล้วเรามีความพร้อมตลอดเวลา หลังจากเกิดสึนามิปี 47 เนี่ยเราได้เกิดสึนามิเล็กๆขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 5 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเราก็ประสบความสำเร็จในการเตือนภัย แล้วก็อพยพประชาชนขึ้นบนที่สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกครั้ง
10 ปีแห่งการสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์สึนามิถือเป็นอุทาหรณ์สำคัญให้ประเทศไทยได้เรียนรู้ อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพแล้วประชาชนเองก็ควรเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเช่นกัน การตินันคลังสมบัติถ่ายภาพณชยานันท์ทองเนียมทีมข่าวอาชญากรรมรายงาน